เจอกระเป๋า แต่ไม่มีแบงค์พันอยู่ในนั้น จะไปภูเขา แต่ไม่มีน้ำมันอยู่ในรถสุดสุดสวยที่สุด ชุดดวงให้กุด อยู่ๆมาเป็นชุด พร้อมกันทุกวันพุธอยากดูบอลที่สุด แต่มันไม่หนุก ถูกวางสนุก รถโดนทุบเซโรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างว่าคิดแล้วมันเสลอแต่กว่าถึงเจอโพดยามคำก็ปิดแล้ว กินได้ก็แต่ห้าวคีบลุกทำเป็นอิ่มปอที่สลิมตามมาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่าง ไม่เคยต้องวัดดวงเลยออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้ง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์คนเกี่ยวกับสุภาษิตนะครับ โดยมีคำถามดังนี้หนึ่ง
สุภาษิตคืออะไร
สอง
สุภาษิตสำคัญอย่างไร
สาม
สุภาษิต คุณรู้จักไหม
หมายนะครับ เราพวกเราไปลุยกันเลยนะครับ
ไป
คุณครับ
ครับ
คุณครับ
ครับ
เรามีคำถามจะถามครับ
ครับถามอะไรครับ
คำถามแรก
สุภาษิตคืออะไรครับ
เอ่อสุภาษิตก็คือคำคำสอนคนโบราณครับ
แล้วสุภาษิตสำคัญอย่างไรครับ
อ๋อมันสอนไว้สอนคนนะ
แล้วมันสำคัญยังไงครับ
ครับแบบนั้นแบบใช้สอนคนนะครับ
แล้วคุณรู้จักมันไหมครับ
รู้จักครับ
มันมันมีคุณยกตัวอย่างมาหน่อยครับว่ามันมันมีอะไรบ้างที่ข้อที่คุณรู้อะครับ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
หมายความว่าไง
หมายความว่าอะไรครับ
ขี่ช้าง ให้ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ความหมายว่าอะไร
คุณบอกความหมายมาเลยครับ
ความหมายครับ
ครับ
คือให้คนมีความพยายามครับในการขึ้นไปขี่ช้าง และจับตั๊กแตนให้ได้
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับมาสเตอร์ต้นกับมาสเตอร์วินนะคะ คือหนูจะถามมาสเตอร์ต้นกับมาสเตอร์วินว่ามาสเตอร์คิดว่าสำนวนสุภาษิตมันคืออะไรคะ
มาสเตอร์ก่อนเลยไหม
ใครก่อนก็ได้
อ่ามาสเตอร์ก่อนนะมาสเตอร์คิดว่าสำนวนสุภาษิตน่าจะ เกี่ยวกับความเป็นไทยหรือเป็นแนวทางให้รู้ว่า เราควรจะทำอะไรหรือเป็นประโยคสั้นๆเพื่อให้เข้าใจง่ายอ่าสุภาษิตคำนี้ประโยคคำนี้ แต่มีความหมายยาวไปอีกเพื่อให้เราสื่อสารได้เข้าใจง่ายขึ้น
แล้วมาสเตอร์ต้นล่ะคะ
ต้นก็คิดว่าน่าจะ
เกี่ยวกับคำสอนมากกว่า ที่ คนเฒ่าคนแก่จะสอนว่า ทำแบบนี้นะสุภาษิตมันเปรียบเทียบเปรียบเทียบในการกระทำ
ค่ะ
อ่ามันรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ค่ะ
อ่าแบบนี้นะครับ
แล้วมาสเตอร์คิดว่ามันมีประโยชน์หรือความสำคัญยังไงคะ
มีประโยชน์ใช่ไหมครับ ประโยชน์ก็ถ้าเรานำไปปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเป็นผลประโยชน์กับตัวเราเองนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ไปนอกลู่นอกทางแบบนี้ คิดว่านะ
แล้วมาสเตอร์วิทย์ล่ะคะ
ก็ประมาณเดียวกันนะจริงๆแล้วถ้าถ้ามีสุภาษิตประมาณเนี้ยเราก็จริงๆแล้วมันคือเป็นเหมือนเป็นคำสอนนั่นแหละคอยอธิบายคอยบอกถ้าเรายึดถือเอานำไปปฏิบัติเนี่ยมาสเตอร์ก็เชื่อว่าน่าน่าจะเป็นแนวทางที่ดีในการอ่าทุกคนต้องต้องน่านำไปปฏิบัตินะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดหนูอยากให้มาสเตอร์สองคนนี้ช่วยแบบว่า ยกตัวอย่างสำนวนสักสำนวนหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าเริ่มจากไหนมาสเตอร์ต้นก่อนไหม
ก็เหมือนเดิมแล้วกันครับที่บอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี เพราะว่าแต่ทุกวันนี้ตีไม่ได้แล้วล่ะนะครับเพราะเราต้องค่อยๆสอน
ค่ะ
อ่า สอนวัวถ้าเราถ้าวัวเนี่ย ถ้าเราปล่อยวัวก็ไปไปไกลใช่ไหมถ้าเราผูกไว้วัวก็จะอยู่ใน
ใช่
ขอบเขตที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
เหมือนนักเรียนเหมือนกันนะครับ ถ้าเราคอยชี้แนะเขาอนาคตเขาก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคุณภาพนะครับเพื่อพัฒนาประเทศชาติ
แล้วมาสเตอร์วิทย์ล่ะคะ
เซอร์หรืออะไรดีอ่ะ โอ้ยขี่ช้างจับตั๊กแตนไงอ๋อประมาณนี้ไหม
อ่าได้
ประมาณว่ายังไงอ่ะ ทำการใหญ่ที่พอได้ผลตอบแทนมาแล้วแล้วมันไม่ได้ไม่ไม่คุ้มกันนะเนาะอะไรน่าจะประมาณนี้แหละเนาะครับผม
ค่ะ แล้วขอบคุณมาสเตอร์สองคน
ครับผมครับ
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์รุ่นพี่สัมภาษณ์ครูอาจารย์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาฟังเสียงน้องๆกันนะคะว่าน้องๆคิดยังไงบ้างนะคะงั้นพี่ถามน้องๆดีกว่ามาว่า น้องๆรู้จักสำนวนสุภาษิตไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ่ะใครรู้ ใครรู้ ใครรู้ ใครรู้
หนูค่ะ
หนูคิดว่ามันคืออะไรคะอ่ะ คิดว่ามันคืออะไรรู้เปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่เปล่า
ค่ะ
แล้วเคยได้ยินเปล่า
เคยได้ยินค่ะ
อะไรมั่งเคยได้ยินอะไรมั่ง
อืม อ่าหนูรู้ อ่า
อะไรอะไร ตึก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 
เรื่องอีกก่อน
อะไรอะไร อะไร
ถามเรื่องไปไหม
ไม่รู้เหรออ๋อไม่รู้ไม่เป็นไร
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรนะขอบคุณนะคะ
จำได้ว่าหนูหนูรู้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มีตั้งนานแล้ว
อ๋อ
หนูก็เรียนวันเสาร์ เหมือนกันบอกว่าไม่รู้แล้วจำไม่ได้ค่ะ
อ้าวไม่รู้นี่
โอเค
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้
พี่เคยเรียน
เออ รู้เปล่าความหมายว่าอะไร
แต่ว่า แต่ว่าคน คน ไม่รู้
เอาไม่รู้ไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ ครับบ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบายกล้อง
บอกเลย
เจ๊ขอกินบ้างดิ
ไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ยเจ๊ขอกินบ้างดิ
ไม่ให้
เกเธอจะให้เราดีๆหรือเธอจะให้เราด้วยน้ำตา
ไม่ไม่ให้
ผมว่าเราโกรธกินไง
ก็บอกว่าเราไม่ให้ไง
กูจะกินไง
เราไม่ให้ อีมึงเอาไปกินเลยไหม เล่น
โอ๊ยไม่ยับหมดเลยป่ะ ปากกูเลอะใช่ไหม กระดาษทิชชู่ อยู่ไหน เทส เทสให้กูหน่อยนะเกสเดี๋ยวเสือขึ้น
อี
นี่หรออยู่เรานะคะ กินไก่บนบกไม่ได้นะคะ เราต้องลากลงไปกินในน้ำค่ะหรือเรียกอีกอย่างว่า ไม่ใช่ค่ะเรียกอย่าง ขอบคุณค่ะ ขอบ อุ้ยไม่ได้ เย็น ขึ้นไม่ได้อ่ะดันตูดแล้วดันตูดดันตูด เย็นได้แล้ว ลงไม่ได้ กันแกเปียก แค่นี้พอ โอ๊ย
เขียนไปเถอะมันก็แห้ง
จ้ะ อร่อยมากเลือกกินบนบกนี่กินไม่ได้นะคะเนี่ยต้องลากลงมากินในน้ำ
กินน้ำเว้ย
นี่นะคะเวลาเราหิวน้ำ
เฮ้ยกินจริงไหมเนี่ยเชื่อแต่ชื่อ มือตีนปอน ตูนตีนปอน ตูนตีนไหนแล้วปอน
ฮัลโหล
ทำไมไม่มาทำงานเกต
เอ้ยพอดีว่าแม่แม่แม่ป่วยนิดหน่อยอ่ะต้องดูแลแม่ แม่ป่วยเดี๋ยวนกก็จะป่วยอีกแล้ว
ป่วยไปป่วยกันให้หมดเลยป่วยให้ไม่นอนทั้งบ้านเลยนะ งานไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเขาทำเองแค่นี้แหละ
ทำเลย เฮ้ยปอนน้ำเรานะเว้ยขนมขนมของเราเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้ เราหิว เราขอโทษเราเล่นน้ำมาก็เราหิวเราไม่รู้
เฮ้ยเล่นน้ำเหรอ เฮ้ยรู้เปล่าในน้ำมันมีอะไร
ไม่มีหรอกเล่นมาแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ยเกมเปียกโชกเลยเนี่ยเออสนุกจะตาย
โหไม่รู้อะไรมันมีผีนะเว้ย
ไม่มีผีเดี๋ยวเราลงให้ดู
เออเตือนแล้วนะเว้ยไม่เชื่อก็แล้วแต่ระวังเจอนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปโครงงานเรื่องสุภาษิตกันค่ะ
สุภาษิตเป็นคำนามหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน มีความหมายที่ดีแฝงคติสอนใจ พังเพยเป็นคำนามคือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นมา มีความหมายเป็นกลางคือไม่เน้นสั่งสอนแต่แฝงคติเอาไว้ค่ะ
สำนวนมีสาเหตุเกิดจากหลายอย่างนะคะ เช่น สำนวนที่เกิดจากธรรมชาติ ตัวอย่างที่หนึ่งไก่กินข้าวเปลือก มีความหมายว่าการติดสินบน สำนวนนี้พูดเต็มๆว่าไก่กิน ข้าวเปลือกอยู่อย่างไร คนก็ยังติดสินบนอยู่อย่างนั้น สำนวนที่สองนะคะ ไก่ขัน มีความหมายว่าโดยธรรมชาติแล้วเมื่อรุ่งสางไก่จะเริ่มขัน ดังนั้นไก่ขันจึงมีความหมายว่าแสงทองที่กำลังขึ้น
สำนวนที่เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ สำนวนแรกจี้เส้นค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าการทำให้ผู้ดูผู้ฟังนะคะหัวเราะขบขันนะคะ แล้วก็ อย่างเช่นสำนวนที่ว่าตลกจี้เส้นนะคะ ซึ่งเป็นสำนวนใหม่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคำว่าเส้นตื้นนะคะ เส้นตื้นมีความก็จะใช้เรียกคนที่หัวเราะง่ายนะคะ สำนวนต่อไปนะคะ ใจดีสู้เสือค่ะ ซึ่งมีความหมายว่าการทำใจให้เป็นปกติเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวค่ะ สำนวนไทยที่มาจากประเพณีนะคะ คือ หนึ่ง กินขันหมาก ซึ่งหมายถึงการแต่งงานอย่างมีหน้ามีตา สอง ไม่เสียเดือนเสียปี ซึ่งหมายถึงการจัดตั้งทำกิจการกิจกรรมใด ๆ เมื่อถึงเวลาที่ต้องควร เป็นการไม่เสียเวลาเดือนไม่เสียเวลาเป็นเดือนเป็นปีที่ผ่านมา สำนวนที่เกิดจากความประพฤติคือ กินข้าวร้อนนอนตื่นสาย ซึ่งหมายถึง ผู้จัดทำงานชั้นขุนมูลนาย ซึ่งสามารถทำงานเมื่อใดก็ได้ อะไรก็ได้ อย่างไรก็ได้ และข้าวนอกเจ้าข้าวนอกหม้อ ซึ่งหมายถึง <laughs> ซึ่งหมายถึงการทำงานหรือการทำสิ่งใดๆผิดไปจากประเพณีธรรมเนียม หรือการแอบอ้างตนว่าเป็นผู้สูงศักดิ์ค่ะ
เพียคุยกับแม่
กูบอกให้เอามาให้กู ทุเรศว่ะ
ตอน
อืม น้ำน้ำอืม
คาโบนาร่า
กูเพิ่งเติมเมื่อกี้เองนะ อ๋อ หัว เอาถ่ายอยู่เหรอ
ไหนป๊อปป๊อป